สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Thailand Report คนไทยในต่างแดนค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันรัตนมนเทศใต้ค่ะ มาติดตามกันได้นะคะสำหรับข่าวสารความเคลื่อนไหวนะคะทั้งในแล้วก็ประเทศต่างๆ ทั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศ สาระแรกในวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะทางด้านของคุณอรัญญาบุ๊กนะคะรายงานมาว่านางธัญรัตน์เด่นเก้นค่ะผู้แทนจำหน่ายของบริษัท รีดรีม ซึ่งเป็นบริษัทผลิตภัณฑ์ความงามชั้นนำของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้จัดงานพบปะสังสรรค์แขกระดับไฮโซ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าดารานางแบบนายแบบนะคะ หรือว่าจะเป็นแฟชั่นโชว์จากนักแสดงชั้นนำที่อาลูราคลับเมืองซูริกค่ะ ซึ่งบรรยากาศนะคะคุณผู้ชมคะก็ถือได้ว่าเป็นไปอย่างครึกครื้นครึกคักค่ะ มีทั้งชาวไทยและก็ชาวสวิตเซอร์แลนด์ไปร่วมงานนี้ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนกันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่สาระที่สองกันบ้างค่ะ กลับมาที่ประเทศไทยนะคะ คุณณัฐพันธ์ตรีเมฆยังมีรายงานนะคะสำหรับโครงการ Friendship to Friend Trip ทู นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเสนอเป็นตอนที่ แปด แล้วนะคะ ทางด้านของคณะสื่อมวลชนไทยและออสเตรเลียค่ะ ก็ได้เดินทางไปสำรวจเส้นทางท่องเที่ยวที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ โดยไปชมนะคะเขื่อนราชประภาหรือว่าเขื่อนเชี่ยวหลาน มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมายค่ะ แล้วก็ได้รับการขนานนามว่าเป็นกุ้ยลิ้นเมืองไทยนั่นเอง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวโดดเด่นของอุทยานแห่งชาติเขาศก ทัศนียภาพโดยทั่วไป ภายในอ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนก็มีทัศนียภาพที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้เราไปต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะคะ กับช่วงคนไทยไกลถิ่น และนาทีธรรมนาทีทองค่ะ
คุณผู้ชมครับผมสุพจน์วรมาลีนะครับวันนี้อยู่ที่เมืองเคปทาวน์ครับวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับเป็นเจ้าของร้านอาหารต้มยำนะครับคุณทิพวรรณผลวิริยธรรมสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณทิพวรรณหรือว่าพี่แต๊กนะครับอ่ะพี่แต๊กช่วยเล่าหน่อยว่ามาทำธุรกิจอะไรอยู่บ้างที่เคปทาวน์อ่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ มายังไงใช่ไหม <laughs> ค่ะก็เริ่มแรกเลยนะคะ จากการทำทัวร์นะคะ เคยอยู่เมืองไทยก็เป็นบริษัทที่ทำ
อืม
land เกี่ยวกับประเทศแอฟริกาใต้ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะ
อ๋อ ครับ
เมื่อประมาณสักเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วน่าจะได้
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ทางบริษัทคือเจาะจงด้านนี้อยู่แล้วค่ะ ก็เลยถูกส่งมาอยู่ที่ออฟฟิศที่นี่
ครับ คือเริ่มต้นเนี่ยทำทัวร์ก่อนใช่ไหมฮะแล้วก็ย้าย
แล้ว ค่ะปัจจุบันก็ยังทำอยู่
แล้วก็ย้ายย้ายมาอยู่ที่นี่
<laughs> ใช
ใช่ไหมครับอ๋อแล้วก็มาเริ่มต้นธุรกิจร้านอาหารด้วย
ก็คือหลังจากที่ทัวร์ซบเซาไประยะหนึ่งอะนะคะตอนนั้นก็ต้องหาอะไรทำก็เลยมาลองเปิดร้านอาหารดู
อ๋อโอ้โหทุกวันนี้ก็เลยมีธุรกิจทั้งสองอย่างเลย
ก็ทัวร์นี่ไม่ได้ป่าค่ะก็ทำทัวร์ด้วยแต่สำหรับเฉพาะคนไทยนะคะ
ครับผมแหมเรื่องราวยังน่าสนใจนะครับเดี๋ยวต้องขอสนทนาต่อเทปหน้าให้พี่แต๊กแนะนำหน่อยว่าถ้าจะมาเคปทาวน์แล้วต้องไปเที่ยวอะไรบ้างและเดี๋ยวจะติดต่อพี่แต๊กอย่างไรอ่าเดี๋ยวเทปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณก่อนนะครับกับคุณแต๊กนะครับคุณทิพวรรณขอบคุณพี่แต๊กครับ
Welcome to Thailand, boys.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
สหรัฐอเมริกานั้นได้ชื่อว่าเป็นประเทศมหาอำนาจของโลก ทั้งนี้ไม่ใช่เพราะว่าเขามีประชากรมากที่สุด หรือมีเงินมากที่สุด หรือว่ามีกองทัพที่เกรียงไกรที่สุดเท่านั้น แต่การที่เขาเป็นมหาอำนาจของโลกก็เพราะว่าเขาเป็นประเทศที่มีภูมิรู้ ภูมิธรรม ภูมิปัญญา อุดมสมบูรณ์มากที่สุดในโลก ลองสังเกตดูก็ได้ นโยบายต่างๆ ทางเศรษฐกิจก็ดีทางการเมืองก็ดี มักจะแผ่ออกมาจากอเมริกาแล้วแพร่ไปทั่วโลก รถยนต์คันแรกๆก็ผลิตที่อเมริกา หรือแม้กระทั่งเครื่องบินลำแรกก็ผลิตที่อเมริกา สมาร์ทโฟนรุ่นแรกๆ คอมพิวเตอร์เครื่องแรกๆของโลกก็ผลิตที่อเมริกา เหล่านี้ทำให้อเมริกาครองความเป็นเจ้าโลก เพราะอะไร เพราะว่าเขาเป็นเจ้าแห่งความรู้ ฉะนั้นใครก็ตามที่อยากเป็นผู้มีอำนาจ บางครั้งไม่จำเป็นต้องมีเงินมาก บางครั้งไม่จำเป็นต้องมีอำนาจมาก แต่ขอให้เราพัฒนาตัวเองให้มีความรู้มากๆ แค่นั้นก็จะสามารถเป็นผู้มีอำนาจได้เหมือนกัน เหมือนกับที่ฟรานซิสเบคอนเคยพูดเอาไว้ว่า knowledge is power ความรู้คืออำนาจ
สนับสนุนโดยบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellent in Quality Excellent in Services
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวงสวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรักไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่กับพระท่านอภิชาติชินวันโนค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับโจครับ
ค่ะ อยากจะให้ท่านเล่า
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ค่ะอยากจะให้ท่านเล่าเกี่ยวกับกิจกรรมหลังจากที่ท่านมาประจำตำแหน่งที่เนี่ยค่ะท่าน
ครับผมมาประจำตอนนั้นก็เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะฮะก็ได้เกือบสองปีแล้วนะ
ค่ะ
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีการเลือกตั้งรัฐบาลที่ประเทศไทยเรา มีการเลือกตั้งหลังจากนั้น ภารกิจแรกที่นึกถึงก็คือการสร้างความเชื่อมั่นนะฮะคือที่นี่เนี่ยสถานทูตเราเนี่ยนะครับก็ทำดูแลทั้งความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเบลเยียม แล้วก็ไทยกับ อี ยู ด้วย
ค่ะ
ทีนี้ทางฝ่าย อี ยู เนี่ยอาจจะนับไปแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างจะห่างเหินไปในช่วงที่ผ่านมา ก็ทำยังไงถึงจะให้เขามีความเชื่อมั่นในประเทศไทย ให้เขากลับมาสนใจประเทศไทยอันนี้ก็เป็นคล้ายๆพันธกิจแรกที่ตั้งใจจะทำ ก็ในช่วงที่ผ่านมาเราก็ได้พบปะผู้คนต่างๆผู้นำของเขานะครับพยายามเล่าให้เขาฟังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเป็นยังไงบ้าง ให้ความมั่นใจกับเขา ก็สามารถที่จะนำไปสู่การเยือนระดับสูงของผู้นำของ อี ยู ได้ นะครับไม่ว่าจะเป็น Baroness แอชตันนะครับ Baroness แอชตันนี่ก็เป็นแค่รัฐมนตรีต่างประเทศของเขา ก็สามารถที่จะ ผลักดันให้มีการเยือนของ Baroness แคทรีนแอชตันเนี่ยนะครับไปที่ประเทศไทย นั้นก็ไปประมาณเดือนเมษายนปีที่แล้วนะครับวันที่หนึ่งพฤษภาจริงๆแล้ววันที่ไปถึงประเทศไทย หลังจากนั้นก็มีการเยือนระดับสูงอีกนะครับทางฝ่าย อี ยู ก็มีทั้งทางฝ่ายรัฐสภาของ อี ยู นะครับทางฝ่ายตัวประธานคณะ คณะกรรมาธิการของ อี ยู เอง ซึ่งเปรียบเทียบได้เหมือนกับเป็นนายกรัฐมนตรีของเขานะนายบาโรโซนี่ ก็สามารถดึงให้เขาไปที่ประเทศไทยได้ นะครับเมื่อเดือนพฤศจิกพฤศจิกายนปีที่แล้วก็ได้พบกับท่านนายกรัฐมนตรีอันนี้ก็เป็นภารกิจแรกที่ทำก็สามารถให้มีการเยือนระดับสูงไปทำให้เขามีกลับมามีความเชื่อมั่นในประเทศไทยแล้วความสัมพันธ์กับไทย อี ยู เรื่องอื่นๆก็จะตามมานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการค้าการลงทุน ภารกิจอันที่สองก็คือว่าทำไงถึงจะกระตุ้นให้มีการค้าขายการลงทุนความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจให้มี การท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับระหว่างประเทศไทยกับประเทศเบลเยียมนะฮะ
ค่ะ อืม
เราก็จัดกิจกรรมหลายกิจกรรมด้วยกันนะครับก็คือกิจกรรมแรกก็คือเอ่อเราไปจัดงาน คล้ายๆเทศกาลไทยนะฮะเราเรียกว่ามหัศจรรย์ประเทศไทย
ค่ะ อ่า
สุดสัปดาห์มหัศจรรย์ประเทศไทยที่กรุงแอนต์เวิร์ปซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่สุดของของทางภูมิภาคฟลันเดอร์สนี่นะครับ
อืมค่ะ
คนมาเยอะทีเดียวครับหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นเขาเขาคาดการณ์นะคำนวณตัวเลขออกมาว่าประมาณเกือบ แปดหมื่น คนสองวันจะสองวัน
โอ้ค่ะ
ก็เอาพวกร้านอาหารไทยต่างๆนะครับพวกเราที่อยู่ที่นี่เอามาออกร้านคนผู้คนที่นี่เขาก็ชอบชอบอาหารไทย
ค่ะ นอกจากนี้เห็นว่าจะมีการเสด็จเยือนประเทศไทยของเจ้าชายฟิลิปด้วยใช่ไหมคะท่าน
ใช่ครับ ก็อันนี้ก็ต่อเนื่องมาจากการดำเนินการของเรานะครับในส่วนที่ทำให้เกิดความเชื่อมั่นทำให้เกิดความสนใจประเทศไทย คือประเทศไทยเราก็
ค่ะ
มีความน่าสนใจอยู่ด้วยแล้วนะครับไม่ว่าการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจหรือว่าปัจจัยต่างๆด้านเศรษฐกิจของประเทศไทยอันนี้ทางนักธุรกิจของเบลเยียมเองก็ให้ความสำคัญนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราก็ไปผลักดันว่าปกติแล้วเนี่ยมกุฎราชกุมารเจ้าชายฟิลิปเนี่ย ท่านจะนำคณะนักธุรกิจ
ค่ะ
ใหญ่ๆของเบลเยียมเนี่ยไปเยือนประเทศต่างๆปีละสี่ประเทศ
อืม
นะฮะ
ค่ะ
เราก็บอกปีนี้ขอให้มาประเทศไทยเถอะ
โอ้ค่ะ
นะฮะ ก็ประสบความสำเร็จนะฮะท่านก็ เขาก็พิจารณาแล้วก็เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีความมีเสถียรภาพทางการเมืองแล้วก็มีการเติบโตทางเศรษฐกิจตลอดอย่างต่อเนื่องก็จะนำนักคณะนักธุรกิจไปเยือนประเทศไทยระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง
ค่ะ
มีนาคมนี้
ค่ะไปเยอะไหมคะท่าน
ก็สองร้อยกว่าคนนักธุรกิจสองร้อยกว่าค้นนะฮะ
โอ ค่ะ
รวมทั้ง มีมีผู้แทนจากทางมหาวิทยาลัยจากหน่วยราชการจากองค์กรต่างๆด้วยนะฮะแต่นักธุรกิจจากบริษัทต่างๆก็หวังว่าจะมีการพบปะและก็มีการทำธุรกิจมากขึ้นมีการความเติบโตทางด้านธุรกิจการค้าการลงทุนระหว่างไทยกับเบลเยียมมากขึ้นหลังจากการเยือนของเจ้าชายฟิลิปครั้งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะถือว่าเป็นกิจกรรมอันดีมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่ะท่าน
ครับยินดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ช่วงนี้กลับมาอยู่กันต่อนะคะในช่วงของปฏิทินต่างแดนค่ะไปเริ่มกันที่ปฏิทินแรกกันก่อนนะคะเริ่มที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะทางด้านของทีมฟุตบอลคนไทยพรีเมียร์ลีกนะคะก็จัดการแข่งขันที่สนามซานดิเอโกระหว่างทีม แอล เอ เป็นชุดสีชมพูค่ะกับทีมซานดิเอโกนะคะนั่นก็คือชุดสีแดงผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมซานดิเอโกชนะทีม แอล เอ ไปสามประตูต่อสองนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นผลของการแข่งขันค่ะไปต่อกันที่ปฏิทินที่สองไปกันที่ประเทศเยอรมนีกันบ้างนะคะขอเชิญเที่ยวงานลูกทุ่งไทยแข่งขันประกวดร้องเพลงลูกทุ่งค่ะเพื่อชิงโล่เกียรติยศถ้วยรางวัลของกงสุลใหญ่ณนครแฟรงก์เฟิร์ตพร้อมการแสดงนาฏศิลป์และบันเทิงต่างๆมากมายนะคะที่เบอร์กิชแกสบัตค่ะในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นะคะเวลา สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีคุณผู้ชมสามารถที่จะหาซื้อบัตรล่วงหน้ากันได้เจ็ดยูโรนะคะแล้วก็ซื้อถ้าซื้อหน้างานเนี่ยก็จะอยู่ที่สิบยูโรนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นทั้งหมดสำหรับนะคะสาระที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับใครที่บอกว่าอยากจะนำเอาข่าวสารเรื่องราวนะคะอยากจะฝากประชาสัมพันธ์อยากจะฝากมาเตือนให้กับทั้งคนไทยทั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดประเทศที่อยู่ทั่วโลกนี้ก็สามารถที่จะส่งผ่านมาได้เช่นเดียวกันค่ะผ่านทางอีเมลของรายการ ไทยโอเวอร์ซีวัน แอท จีเมล ดอท คอม นะคะใครที่บอกว่าพลาดไปอยากจะติดตามชมย้อนหลังก็สามารถที่จะเข้าไปได้ที่ YouTube ค่ะโดยพิมพ์คำว่า Thailand Report ตามด้วยนะคะวันเดือนปีที่คุณผู้ชมอยากจะติดตามรับชมค่ะและอีกหนึ่งช่องทางนะคะสามารถชมได้ผ่านทาง Bangkok ที วี ในเครือเจริญเคเบิลทีวีและรับชมผ่านทางอินเทอร์เน็ตค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมแล้วกลับมาพบกันใหม่ได้กับรายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนวันนี้ดิฉันรัตนมนเทศใต้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน